สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาทำไก่ต้มกันนะครับ
ต้มมันบ้าน
ไก่ต้มนะครับบ้านๆนะครับ
วะ
นี่นะครับ ไก่ต้มนะครับผม หมูหมัก นี่ครับ
หมูย่าง
ครัวข้างบ้านนะครับ ครัวข้างบ้าน จ่าฮะเหลานะครับมือดังไฟนะครับ นี่ครับมือดังไฟ นี่ทำขึมนะครับ ทำมาดอยู่ครับอันนี้
ตีต้นนี่คุย
นี่ครับ มือหมักนะครับผม นี่ใส่ถุงมือนะครับทำมาดอยู่ครับตอนนี้
อ๋ออนามัยอนามัยอนามัยครับ
นี่ครับ เชฟจาก ครัวข้างห้าง
ข้างไข่
นี่ครับเมนูนี้นะครับต้มไก่ แล้วก็หมูหมักนะครับ นี่ครับ เราชมตอนเสร็จนะครับผม
เอาน้ำตาลหน่อยไหมพี่กระเดนหวาน
จัดไปครับลูกพี่
โอเคเลย
นี่มือฟืนนะครับมือหาฟืนนะครับผมนี่ครับช่วยกันทำมาหากินนะครับ
คนหาฟืน
นี่ คนเก็บฟืนนะครับ เฮ้ย เป็นว่ะเฮ้ย ครับเดี๋ยวรอดูไก่น่าจะอร่อยนะครับวันนี้ ร่วมด้วยช่วยกันครับ
อ๋อแต่ว่าจะแคมปิ้งเขา
โอ้ยดูเห็นก้อนแล้ว
เป็นยา
นี่
หอมมาดู
น้ำหอมแล้วเราจะใส่น้ำกันนะครับ โอ้น้อยอีกนะน้ำ
เดี๋ยวไปไม้ใส่ก่อน
นี่ฮะข้างหลังเนี้ย
ฮะ
เสร็จแล้ว
ใครทำให้
แต่ผมให้สั่งข้างล่างทำให้แล้ว เน้นน้ำมันสักครึ่ง อ๋อ พุงเนี่ยดู
เฮ้ยไม่ใช่พี่ลืมนะครับ พรุ่งนี้ต้องรีบกลับเนี่ยไปฟังวัดสวดอ่ะ
ใส่ไก่ครับ
มือ
เอา
นี่ลงดิ
ขอพลไปเป็นประธานไปเป็นเจ้าภาพไง
จะน้ำมันจะร่วง
ต้องรีบกลับเพราะงั้น
ลองรับค่อย
อย่างนั้น
แกละมั้งแกก็ไหวตายเถอะ มันแกก็7 วันอ่ะฮะ
เหลือ
ไปวางไว้นู่นกันเดี๋ยวไปล้าง
ไหน
สั่งเดียวอะ
แค่อะไรนะ
ใช่ก่อนโอเค
เฮ้ยติดนั้น
ข้างล่างตันติ๊กเลยเอ้ยยังใส่แล้ว
ฮะ
ข้างล่างตันติ๊กเลย บีบเลย
ใส่มะนาวลงไปครับ
น้ำปลาใส่แล้ว
อืม แล้ว
ชิมก่อนนะพี่โอเบา
ทำไมเค็มแล้วก็ใส่ไหม พอกลับมาปรุงข้างนอกเลยเมื่อกี้นั่ง ผมไปดูหน้าก่อน เกลียดขาดไหน
เออลองดูมันเปรี้ยวยัง
ใส่เปรี้ยวปะ
นะ
หมดเลย
เอาเปรี้ยวเนี่ยนะ
เออ
ต้อง
โยกอะไร เปรี้ยว
โอ้โหแดง
โอ้ยสัตว์ตาเลยกู
นี่นะโอ้โหเยอะพอคิดนะ
พอแล้วแดงนานแล้ว มาปรุงนอกครับ
อ๋อยกออกข้างนั้นนะ
นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ต้มไก่ครัวข้างบ้านนะครับผม
หอมเยอะ
สุดยอดครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวรอเมนูอะไรต่อไป เดี๋ยวก็ติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับผม